เอง ลองเองพิสูจน์เองอะไรดีมาอะไรดีบุ๋มก็จะว่าดีนี่เอาพูดกันนี้ก็คือสโลแกนตัวบุ๋มเองดังนั้นมันเหมือนกับว่าเอ่อใครบอกให้ลองอะไรก็ลองแต่ทีนี้เนี่ยพอมาลองแล้วเนี่ยมันก็ได้แค่ผิวป่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เครื่องสำอางเราก็จะได้แค่ผิวผิวเปลือกนอกนะคะความชุ่มชื้นที่เพิ่มมากขึ้นแต่ถามว่าความแข็งแรงสดใสเกิดขึ้นจากผิวข้างในคืออะไรสมมุติว่าคุณทาเครื่องสำอางราคาแพงแต่สักแป๊บคุณไปโดนแดด
ค่ะ
คุณโดนแดดแป๊บเดียวแต่ผิวคุณคล้ำเพราะอะไร
ค่ะ
แต่เนี่ยบุ๋มเพิ่งไปดำน้ำมาที่กระบี่
ค่ะ
ไม่มีดำ
อา
หรือ่ต่อให้คล้ำแดดสักนิดนึงมันก็จะกลับมาขาวได้อย่างรวดเร็วและกระไม่มีขึ้นขอโทษนะคะดิฉันทำงานพร้อมกับไฟ สองเค สองพัน อย่างนี้นะคะตลอดเวลาทุกวัน
ค่ะ
ทำไมไม่มีกระคุณมาดูใกล้ๆ
อ่า
ทำไมผิวไม่มีขยายทำไมถึงยังมีความแข็งแรงอยู่ทุกวันสเต็มเซลล์สำคัญค่ะ
อ่าอย่างนั้นก็ต้อง
สเต็มเซลล์สำคัญ
อะไรนะคะคำถามว่าไงนะคะ เอ่อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ชื่อว่าอะไรนะคะ
เราก็ต้องรู้นะคะว่าอะไรแต่เพียงแต่ว่าบุ๋มอะลองทุกยี่ห้อขอแอบกระซิบอย่างนี้นึงอย่าหาว่าบลัฟยี่ห้ออื่นนะแต่เวลาลูกค้าถามจะได้ตอบได้
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ลูกค้าถามได้ตอบตอบ
<laughs> ลูกค้าถามจะได้ตอบได้ว่าทำไมฉันต้องซื้อยี่ห้อคุณ
อืม
บุ๋มลองมาทุกยี่ห้อแล้วนะคะ การที่เซลล์ของคนเราจะแข็งแรงร่างกายของคนเราจะแข็งแรงเราต้องได้รับวิตามินอย่างครบถ้วน
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเพื่อจะให้เซลล์ของเราแข็งแรงเนี่ย ตัวสารสกัดตัวจากสเต็มเซลล์อย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ
แต่ Phyto Sc สเต็มเซลล์รวบรวมสารสารสกัดต่างๆอย่างลงตัวทำให้เซลล์ของคุณแข็งแรงทำให้ผิวของคุณขาวขึ้นไม่มีผลต่อตับไม่มีผลต่อไต
ค่ะ
และร่างกายของคุณก็แข็งแรงถึงระดับเซลล์
ค่ะ
แล้วคุณจะไม่เลือกเหรอ
อ่าเลือกไม่เลือกคะ ซึ่งมองข้ามไปเลยว่าต้องบินไปเมืองนอกมีข่าวชอบเมามอยค่ะว่าพี่เนี่ยบินไปเมืองนอกไปฉีดแพงๆค่ะ
บิน อันนี้ พี่บอกได้เลยว่าพี่บิน แต่เอาอย่างนี้เอาเปรียบเทียบกันตรงๆเอ่อการที่พี่บินไปเยอรมนีไปฉีดสเต็มเซลล์อันนั้นเนี่ยนะคะแต่อย่าว่าเรียกสเต็มเซลล์มันไม่ใช่สเต็มเซลล์ค่ะอันนั้นคือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเซลล์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่เป็นเอาตัวแกะทั้งแกะมาอันนั้นคือการซ่อมแซม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉันไม่ยอมตายเรื่องของเรื่อง
อ่าฮะ
ก็แค่นี้เองแต่ฉันไม่ยอมตายแต่ฉันจะแต่มันไม่ได้ช่วยความสวยไง
ค่ะ
เข้าใจใช่ไหมคะอันนั้นคือซ่อมแซมสมองอันนั้นคือซ่อมแซมสมมติว่าใครมีไตมีตับอะไรที่เปลี่ยนแปลงฮอร์โมนยังไงที่เปลี่ยนแปลงมันช่วยในระบบนั้นแต่ของสำหรับ
ค่ะ
Phyto Sc สเต็มเซลล์จะช่วยอีกเรื่องหนึ่งรวมถึงเรื่องของความงามด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันคนละเรื่องกันเลย
อ่า
มันคนละเรื่องกันเลยนะคะดังนั้นอะไรดีดิฉันก็บุกหมดบนโลกใบนี้อย่างที่คุณรู้กันแต่เราก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราและปลอดภัยสิ่งที่ผมดูก็คือคุณผลิตมาจากที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ขอโทษนะคะแหล่งที่เลิศที่สุดในโลกสวิตเซอร์แลนด์
อ่า
ถูกไหมคะ ที่นี่เราผลิตมาจากที่ไหนเรารู้อยู่พลิกด้านหลังดูเอามาจากสวิตเซอร์แลนด์โดยตรง
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
และที่สำคัญสารสกัดดิฉันถามเลยเถอะคิดได้ยังไง
ค่ะ
มีทั้งในส่วนของสร้างผิวให้แข็งแรง
อ่า
สร้างเซลล์ของคุณให้แข็งแกร่ง
ค่ะ
ทำผิวของคุณให้ขาวขึ้น ไม่พอไอ้ที่เป็นจุดด่างดำ
ค่ะ
นะคะ พวกกระพวกฝ้ากดมันลงไปอีกต่างหากและซ่อมแซมเซลล์ของคุณด้วย
อือฮึ ค่ะ
ไม่สวยก็ให้มันรู้ไป
โอ้โห สวยสวยค่ะ ถามถึงเมื่อกี้แล้วว่าวิธีการดูแลแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีแบบนี้
ค่ะ
ถามหน่อยสิคะ การรับประทาน ทานวันละกี่ซอง กี่เวลา ทานยากหรือเปล่า ต้องชงกับน้ำไหมหรือจะต้องไปทานเป็นเวลาคะพี่
จริงๆแล้วพกง่ายมากใส่กระเป๋าเล็กๆยังได้เลยค่ะ
ค่ะ
หนึ่งซองต่อหนึ่งวันหนึ่งซองต่อหนึ่งวันแต่สำหรับตัวบุ๋มในฐานะพรีเซนเตอร์แอบกระซิบนิดนึงแอบ take สอง
ค่ะ ว่า สองเลยเหรอคะ แล้วก็จะ
คือคือหลังๆเนี่ยแทบไม่ต้องแตะกาแฟเลยนะคะ
ค่ะ
กาแฟคาเฟอีนไม่ได้เข้าร่างดิฉันเลยพอเริ่มง่วงๆช่วงบ่ายๆฉีกซอง เอ่อลงใต้ลิ้นแป๊บเดียวตื่นเดินซ่าได้ต่อทำงานได้ต่อขอโทษนะคะ
ค่ะ
บทละครเด็กๆกลัวดิฉันนะ
อ่า
พวกนั้นจำสู้ดิฉันไม่ได้นะ
น้องเชื่อว่ากลัวจริงๆ ถ้าเกิดหกเจ็ดเรื่องอย่างนี้แล้วจำได้ทุกบทอย่างนี้นะคะ
<laughs> จำบทแทนชาวบ้านด้วยอ่ะเออ
คืออย่างหนึ่งที่ต้องยอมรับคือเรื่องนั่งใกล้ๆแล้วแบบยังมีเพลินๆมองอู้ทำไมสวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
ที่สำคัญคือพี่บอกว่าฉีกทานด้วยแตงใต้ลิ้นเลย
ค่ะคือที่ใต้ลิ้นทำไมถึงต้องฉีกเอ่อฉีกไว้ใต้ลิ้นเนี่ยนะคะก็คือว่าพอฉีกปุ๊บเนี่ยเราเข้าใต้ลิ้นตรงใต้ลิ้นเนี่ยจะเป็นส่วนของเส้นเลือดฝอยที่ใกล้ในการทำงานมากที่สุดพอเราอมเข้าไปตรงนั้นเนี่ยนะคะมันจะค่อยๆซึมเข้าเส้นเลือดฝอยมันจะทำงานได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องดื่มน้ำตามเลยนะคะอมไปเรื่อยๆเหมือนอมว่าทำไมถึงเลือกยี่ห้อนี้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผสมค่ะ
ค่ะ
โรงงานผลิตส่วนผสมแหล่งจากสวิตเซอร์แลนด์และที่สำคัญส่วนผสมต่างๆคือสิ่งที่ฉันรอหามานาน
ค่ะ
พออายุผู้หญิงอายุนะคะหลังจากมีลูกแล้วหรืออายุสี่สิบ วิตาย พอแตะเลขสี่นะคะชีวิตมันเปลี่ยนค่ะกระฝ้ามันมาง่ายมาก
ค่ะ
นะคะกระฝ้ามาง่ายมากฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างจะเกิดขึ้นกับผิวของคุณแต่ผลปรากฏว่านี่คือยี่ห้อเดียวที่มีส่วนผสมของสเต็มเซลล์สามสิ่งด้วยกัน
คือ
มีของมีของแอปเปิลเขียว
ค่ะ
มีขององุ่นแล้วก็มีของดอกไม้
ค่ะ อ่าฮะ
ซึ่งดอกไม้ตัวนี้เนี่ยนะคะจะทำให้คุณ กี่วันกี่คืนก็จะไม่มีป่วย
ค่ะ
คุณจะไม่มีป่วยเลยถ้าเกิดคุณไปเปิดหนังสือทุกเล่มทุกเล่มเขาจะบอกสารสกัดตัวนี้มาอย่างดี
ค่ะ
มี L-cysteine มีทั้งกลูตาไทโอนขอโทษนะคะสองตัวนี้ก็ทำให้ขาวก็รู้อยู่แล้วถูกไหมคะ
โอ้โห จัดเต็มค่ะ
แต่ถ้ากลูตาไทโอนคุณ take ตัวเดียวนะคะคุณ take ตัวเดียวมันจะไม่ได้ขาวได้อย่างเพียงพอแต่ L-cysteine เนี่ยจะทำให้คุณขาวได้อย่างนานและไม่มีผลต่อตับและไต
ค่ะ
โอเคนะคะ ดังนั้นเขาถึงต้องใส่ สอง ตัวผสม
ค่ะ
ผสมเข้าด้วยกัน มีทั้ง Acerola Cherry ซึ่งตัวนี้เป็นวิตามินซีที่เข้มข้นที่สุดในท้องตลาดและแพงมากด้วย
ค่ะ
นะคะ และในนั้นเนี่ยแถมยังมีตัวเดียวในประเทศไทยที่เป็นสเต็มเซลล์ที่ขายกันอยู่ แต่ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อเดียวที่ขาย เพราะมีสารสกัดจากสาหร่ายแดง
อ่า
จากสาหร่ายแดงตัวนี้จะไปซ่อมแซมโปรตีนที่ใต้ชั้นผิวของคุณที่มีแผลเป็นแผลหลุมสิว ทุกอย่างจะหายหมดและจางขึ้น มันลงตัวน่ะ
ค่ะ
มันต้องซ่อมแซมฟื้นฟูและทำให้สวยขึ้น คุณก็จะเป็นผู้หญิงที่ perfect ที่สุด
โอ้โห